มื้อนี้สิพามาเก็บหมากงูเงี้ยวค่ะ หมากงูเงี้ยวแก่แล้ว เอาไปเฮ็ดทำพันธุ์ โอ้โห นี่ปลูกทั้งต้นหูกระจงเลยค่ะ นี่มันแก่แล้ว อุ้ย หน่วยนี่ เละตุ้มเป๊ะ กี้มันร่วงลงมา อะยุย สภาพ นี่ค่ะ เฮาสิเอา เนี่ย ในมันจะอยู่ข้างใน สีสวยน่ากินขนาดเลย เฮาจะแกะเอาแต่ข้างในมันค่ะ เอาไว้ไปทำพันธุ์ โอ้โห มันร่วงลงมาเมื่อกี้ สภาพ นี่ค่ะ เฮาจะเก็บเอาแต่เม็ดข้างในมัน เฮ้ย อันนี้ร่อนดีดี อันนี้เอาไปผึ่งไว้ ผึ่งไว้ในฮ่มค่ะ ให้มันแห้ง บัดนี้เฮาก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ อยู่ได้เป็นปีเลยค่ะ เฮาอยากปลูกมื้อยามใดเฮาก็เอามาปลูก แต่ว่าต้องแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ คันเอาไว้ข้างนอกแล้วมันอยู่ได้บ่โดน คราวเดียวก็เสียแล้วค่ะ บ่สามารถปลูกได้ แต่ถ้าเฮาเอาไว้ในตู้เย็นนี่ ปลูกได้โดนเลยค่ะ เก็บไว้ได้เป็นปี นะคะ แกะไว้จั่งซี้แล้วก็เอาไปล้างน้ำ
ติดใจไง อายุ
จ้ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่
ติดใจ ติดใจ
บ๊ายบายค่ะ